มาโซโล่คนนี้ เอาสวยกว่านี้ก่อนวะเออ
โอ้ยมันลง เดี๋ยวแควนี่แคว
ผ่านหมดแล้วเหรอ
ถ่านยังอยู่ แค่เคาะๆมันก็แดงแล้ว
อะไรอะ ชิ้นเหรอ มามามา
ก็ก็มาก็มาตุ่มกับไอ้เนี่ยไอ้ข้าวต้มกินกับเนื้อกับเนื้อ กับเนื้อ เอากิน
กำลังย่างเลย
เขาเล็กหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเติมหน่อย
มันเจ้าลวกของมึง
กรุบกรุบดีไหม
อร่อยดีว่ะ ใส่ไข่ปลาหมึกอ่ะเจ๊ไม่มีแป้งเลยเว้ย
ไข่ไข่แก มีหมู รวมกันใช่ไหม
หมูไม่มีนะ
โอ้
กินเลย
ลูกชะโดไหม
เขาบอกแล้ว
เนี่ย ปลูกขนาดแล้วก็
เพิ่งจะเห็นแหละ
อืมพี่บอกไง
นี่
แสดงว่ามันขึ้นเช้า
อืม
เฮ้ยไอ้ไอ้หยิบมาเนี่ย เป็นฝูงเลย
ไหน
เนี่ย
ไม่เป็นไรตัวประมาณ
เห็นไหมเอาแล้วไปย่อหนึ่งนะย่อ
อ๋อดำๆเนี่ย
เออนั่นเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
เต็มหมด
แม่น่าจะไม่อยู่นะมันโตแล้วเนี่ยขนาดนี้
อยู่อยู่
ใหญ่แล้วเฮ้ยไอ้มันหมูก็ไม่ลองเลย
ไปแล้วมันหมูในตู้เย็นเอ้ยมันหมูในถังน้ำแข็งอู้อู้เยอะเลย
เจอซ้ายเจอซ้าย
ทั้งวันไม่มีปลาเพิ่งจะมีตอนเช้า
เอานกนกเอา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 โยมาถ่ายดิ
เอาวิดีโอมาถ่ายดิ กับกล้องมา
นี่ดูอะไรนี่ เป็นฝูง
พวกออกหากินช่วงนี้มั้ง
มับ
ไม่กินวะ
ผมเอา
ทำให้
รอมาให้ก่อน
จะกลับกล้อง
ฮะ
เอาเฮ้ยกลับไม่ได้วะ
ไม้ไม่ดูปลาแล้ว นี่รอมาให้แล้ว
แบตน่าจะหมด
กบเซเว่นรอให้แล้ว
ไม่กินวะ
ฮะ
ไม่กิน
ในละฝูงปลา
เอาไว้เอาไว้
ตกน้ำจอม
จะเล่นสปูนเล่น
เอาอันนี้ไป
ใส่
เอาหน้าดินอ่ะ
ไม่กิน
อร่อยมากป้าใส่เลย
นี่
ใส่ไอ้นี่นะใส่กับไอ้นี่นะ
ไม่เป็นไรปล่อยเลย
หนูลองดูก่อนสิ
มันไม่ค่อยดุอ่ะ ใช่ไหม
อืม
ถ่ายป้ากินแล้ว
อันนี้ย่างไว้ใครจะกินก็มาหยิบเอาเลย
ตั้งเหมือนเดิมดีกว่า
ไปยังไงไหม
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วปลาไม่ดุ
เฮ้ย
ข้าวดีกว่าปลาไม่กิน
ใส่นี่เนี่ย พัด นี่ช้อนนะ
ช้อนน่ะ
อ๋อ
ใครอยากกินก็มาหยิบ
ตะปูทุกทีป่ะ
ฮะ
ตะปูทุกทีป่ะ
สุดหาอะไรก็ไม่รู้
อืม
ทุกทีแล้วเนี่ยร้อยแผล
โอ้ ไปไหนซะแล้วล่ะ
อืม
ต้มอะไร
ไปไหนซะแล้ววะไหม
นะ
ไม่รู้
ฮะ
ต้มแซ่บ
ชุดนี้ต้องไอ้นี่ชุดขาวๆปลาหมึก
ไม่มีใครกินข้าวต้มหรือหม้อเบิ่มเพิ่มเติม
ฮะ
เอากลับบ้านด้วยเด้อ
ถ้าเป็นไส้ปลาเนี่ย
อืม
ไส้ปลาโดนไปแล้ว
ไม่ต้องไปกินมื้อเที่ยงนี่คือจอดกินข้าวต้มกันนะซื้อกล่องโฟมเซเว่น
อืม
เทเครื่องเข้าไปแล้วก็ แวะ ปั๊มแล้วก็ตักคนละชามเลย
เฮ้ยมันนี่เดี๋ยวเฮ้ย
ไหน
เนี่ย
ไม่ต้องไปเปลืองละ
ฮะ
เนี่ยหน้าเบ็ด
โอ๊ตเล่นข้าวเหนียวอิ่มไปแล้วไง โอ๊ตเราข้าวเหนียว
ให้มันเลยเบ็ดวัน แม่แม่มันน่าจะอยู่ พ่อไปกินแล้วมั้ง
ไอ้สายไปไหนเนื้อย่างมากินลูก อืม
อย่างเนื้อจะกินข้าวต้ม
อืม อืมยอดอร่อย มา
คนคน
อืม
เราจะคนให้ไปอะไร
ต้มน่ากินว่ะ
ไปไหนแล้ว
วางนี้แล้วว่า
นี่มีน้ำส้มมีพริกป่น
อืม
งั้นก็หมดสิทธิ์แล้วตะปู พ่ออีแม่ไม่มา
อืม
ตี
ช้อนไหนตักแกง
เอาบ่วงบ่วง
ตักแกง อืม
อ่ะ
โต๊ะหลบเลยโอ๊ะโต๊ะ
จานมา เอาน้ำด้วยไหม
อืม
เขาใส่เอาอย่างโคกอะ
อืม
ธรรมชาติไปไม่เป็นเหมือนกันวะแล้วก็
อืม
ฮะ
อีซ้ายเนี่ย
ทำไม่ถูก
ตีแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บพอได้พอ
อืมอืม โลครึ่ง
โอ๊ตโอ๊ตอยู่ข้างหลังทำไมเล่า
ไปเลย
ไม่ชอบอยู่ข้างหลังคนเรียกเบ็ด
เกี่ยวหูไอ้โอ๊ต
แม่เหนียวขึ้นไร
อืม
โอ้
เนื้อเยอะจัด
อย่าอย่าอย่าอยู่ข้างหลังคนที่ตีเบ็ดอยู่
ห่อห่อเรามีข้าวเหนียวเราห่อไปกินได้
ข้างหลังพี่โดนเต็มเลย
ยอด
ปากก่อน
ไข่ปลาหมึกตกได้เมื่อคืนนี้ อืม อืม
ดูดูปลาอะไรงับไปนู่นนู่น
อืม
ตรงตอไอ้โด
อืมอร่อย
น้ำบานเลยนะ เห็นไหม ดูปลาแล้วนะ
ไม่เอาเลย
อืม
อร่อย
เนาะ มานั่งข้างบน
ขึ้นนี่นะ
ตกล่อง จะหงายหลัง
เล่นในดงเลยนะ
ขามันแหลมเก้าอี้นะ
ป้อนหนูกินข้าวยังป้าได้ ป้อนกินข้าวยัง ไปกินก่อนเป็นลม
หานี่ไม่ได้
อืม
หาจิกไม่ได้เลย
จะหกโมง ต้มร้อนอยู่
อืมข้าวต้มอร่อยนะ
อืมอยู่กินข้าวต้มน้ำตาล
บอกเลย
บอกแล้วว่าข้าวต้มอร่อย
เฮ้ยมาใส่งั้นตกดูข้าวต้มให้พ่อสักถ้วย
อร่อยมาก ไม่กินจะเสียใจ
มันอร่อยขนาดนั้นแล้วต้องเขาคุยกันขนาดนั้นแล้วต้องสักร้อนสักหน่อย
อืม มีสูตร
ถูกต้องเหมือนต้มน้ำซุปกระดูกหมูมาเคี่ยวมาสามคืน
อืมเนาะ
ต้มตั้งแต่หกโมงครึ่ง
อืม ลองข้าวต้มด้วยนะ อืมเนาะ
รับรองมีรอบสอง มันอร่อยได้ไงวะเนี่ย
อะไร
เครื่องก็ไม่
เครื่องไม่มี
มีครบ
โอ้ย
ลงลึกไม่ได้เลยนะวะ
นี่ต้มมะละโอ๊ต
นะ
ไม่น่าหลับฟ้าใสพัดข้าวต้มเลย
ตก ต่อยลงลึกไม่ได้เลย
บ่อยมาดิ
เอาเติม
แต้มมั้ง
เอาขวดโค้กมาเปิดไหนก็ได้นะ โค้กหมดแล้ว
หมดแล้วไม่ใช่หรอ
เหลือขวด มีอีกขวดนึงเอาออกมาสิ
ไม่รู้เยอะ
เอาไปกินเลย
อืม
แกะให้หมด จะไม่ต้องแบกกลับให้หนัก
เติมอันนี้ก่อนหน่อย น้ำปลาวะ
ชิมดูก่อนนะ
พี่ไม้ชิมก่อน
เดี๋ยวเค็มกินไม่ได้นะ
อืม
ถ้าไม่เค็มก็เติมเอา เติมหน่อยนึงก็กำลังดี
ธรรมชาติมันไม่มันหมุนก็สุดกระดุดว่ะ
ปิดท้ายด้วยข้าวต้ม ไปแล้ว